สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นลอยคนปล่อยเป็นแสนแต่ละสโลแกนกันยาวยาวนะคะ มาสืบจากโพสต์ค่ะ สืบจากโพสต์อะไร โพสต์ที่หนึ่งกับ อันคุณแม่ใหญ่แบมแบมให้พาดพิงเด้ออืม อย่าฟ้องเด้อย่านเด้อ <laughs> อันว่ามีคนสิเอาขี้ดินมูลขึ้นบัดที่นี่ข้อยก็เลยไปสาระแนต่อพี่น้องจ๋าหลานสาวหรือว่าเป็นเหลนของบาบิซ่านะคะ ภาษาสโลวีเนียบาบิซ่าแปลว่าคุณยาย แปลว่าคุณ grandmom คุณทวด หรือใครก็ได้ที่แก่เฒ่าชะแลแก่ชราเรียกว่าบาบิซ่า เออ โพสต์ประมาณว่า อันเงินน่ะคมกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตัดได้เบิด อืม แล้วก็ไปสาระแนต่อ เหมือนคร่าวๆว่าคุณบาบิซ่านี่โกรธ so angry มากเลยนะคะฮูโดสำหรับกรณีหลานสาวโกรธเรื่องหยังสร้างเรื่องหยังสร้างเรื่องเขาไปขอขมา เขาไปขึ้นเวทีกับอดีตหลานเขยศูนย์หลายมันเสียหน้าเสียตาแก่วงตระกูลของเฮาเฮาเป็นคนผู้หนึ่งเฮาเป็น somebody หลานสาวเฮ็ดให้ขายหน้าขายตาเลยเครียดหลาย เลยสิเอาขี้ดินมูลคืนพี่น้องจ้า โอ้ยแม่ใหญ่เอ่ยอืม แทนที่สิปล่อยไปเจ้าของก็สิเอาอันไปนำได้อยู่บ่จักหน่อยก็ตุยแล้วนั่งออกคอออกคออยู่หันบ่ได้แซงเด้อเออแม่ไผไผก็ฮักอยู่แต่ว่าก็บ่ได้แซงแต่แทนที่เจ้าก็สิเออสร้างมันเถอะมันอยากไปเฮ็ดหยังก็สร้างมันเถอะมันไปหาทำมาหากินก็ว่าไป เออ แต่ว่าถ้าถ้าบอกทางหลานข้อยก็สิว่าจังซี่ข้อยสิว่าจังไดว่าติขึ้นเป็นไปโหลดอีหล่าเฮาก่อแสงทางถึกน่ะเฮาหาเงินได้บักหลายหนึ่งซื้อเอาอีกเป็นร้อยไร่ก็ได้ตัวขี้ดินแถวนั้นมันสิแพงพอปานใดโย่แม่นบ่อืออันขึ้นเพิ่นไปโหลด ถ้าสิอยากได้ขึ้นปานนั้นน่ะ ถ้าสิเครียดสิขมหลายปานนั้นเออจะแม่นบ่แยกแยะ จะแม่นบ่แยกแยะ สร้างเหตุผลบ่อันเขาอกตัญญูก็ว่าไปอย่าง อันนี้เขาไปขึ้นเวทีแต่อย่างว่าล่ะเนาะมันอาจจะมีบางก็ได้ใช่ไหมอ่ะบางหรือว่ากองแตกก็ได้นะ สนับสนุนด้วยตัวเงินเนาะกับเราบาบิสาเราเป็นก็เป็นคนขี่ตักมักได้อยู่ได้พี่น้อง อันหมู่เจ้าบ่สังเกตบ่แต่กี้นั่นเรานั่งอคออคออยู่หน้าบ้านนั่นอันจอบฐานเนี่ยเบิ่งทางซ่อมเบิ่งทางคนนั่นอันผู้ใดสิไปสิมาถ้าผู้ใดได้ของฝากของตอนนี่เราสิเป็นอันกะลิมกะเลียตัวเราสิเป็นกะลิมกะเลียเออผู้ใดให้หลายเราก็มักทางนั้นแหละเนาะเออเพราะฉะนั้นน่ะเขาเรียกอะไรนะความยุติธรรมไม่มีจริง เออ อันยังก็ถามเป็นภาษาอันตู้เฮาเว้ากันเล่นก็คือประมาณว่าเงินมาผ้าหลุดนั่นล่ะเออ อันนี้แต่โมเป็นผ้าหลุดเนาะอันเงินทางใดหลายกะฟังความทางนั้นน่ะนะเออกะ ฟังทางนั้นหลายๆค่ะ เออจังได๋ก็สิได้ร้านเคยใหม่เนาะเพราะว่าร้านเคยใหม่น่ะเงินถุงเงินถังก็อันซ่อนตัว อืมร้านเคยใหม่พอดองแม่ดองก็สิไปซื้อเพชรผุนตัว รับขวัญลูกไผ่เออขับรถรับส่งลูกหลานเขาอยู่พอปานนั้นนั่นแต่ว่ามีเงินซื้อเพชรซื้อทองว้ายเลิศมันเลิศร้านเคยไหมนี่มันเลิศเขามีเงินถุงเงินถังไปอันซ่อนเขาพุ่นยาย ลูกหลานซุ่มอยู่เฮียนทางแม่มันถอเออ มันดิ้นรนหากินมันเอง ก็ไปเอามูลมันขึ้นโลดอืมถ้าเจ้าสิสร้างสิเขียดสิขมปานนั้นถ้าเจ้าสิแยกแยะบ่เป็นปานนั้นยายแม่ใหญ่ อืม อัน เว้าแต่ให้เฮ้ยว่ะอืม แต่อยากหัวเฮานี่ก็รับบทอีป้าข้างบ้านซะแล้วแน่ดีดีเนาะเลยา <laughs> ไปแยกพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวใหม่มาอัปเดตสู่กันฟังคนสิไปกินกาแฟเดี๋ยวมื้อนี้เขาว่าไหนกินกาแฟอยู่ตื่นมาเว้าพื้นคนมื้อคืนกับศูนย์พี่น้องจ้าศูนย์หยัง อืมแต่ว่าเศร้าศูนย์แล้วล่ะมันเป็นเรื่องอันในละแวกนี่ล่ะขอว่าอันมาเว้าเล่นดอกอืมโอเคเนาะแยกย้าย บาย